ใบงานเรื่องคำไทยแท้และคำที่มาจากภาษาต่างประเทศ คำชี้แจงให้นักเรียนพิจารณาคำต่อไปนี้ ว่าคำใดเป็นคำไทยแท้ คำใดไม่ใช่คำไทยแท้ เสียม เสื้อ ศาสนา เป็น สัมผัส โลก องค์ ปาก ศอก สมภาร ศิลป์ ลม กรรม บุปผา เลี้ยว ช้าง ไวรัส เกรด เก่ง รัก คำไทยแท้ 1 เสียม 2 ช้าง 3 เสื้อ 4 ลม 5 ปาก 6 เกรด 7 เป็น 8 ศอก 9 เก่ง 10 เลี้ยว ไม่ใช่คำไทยแท้ 1 โลก 2 ศิลป์ 3 องค์ 4 ไวรัส 5 ศาสนา 6 กรรม 7 บุปผา 8 สัมผัส 9 สมภาร 10 รัก บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย